อิ่มบุญอิ่มสุขกับที่นี่ ที่วัดสวนป่าอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี กับสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 126 ที่นี่จะมีที่จอดรถสะดวกสบาย กว้าง จอดรถได้เยอะมาก และบรรยากาศรอบข้างร่มรื่น ก่อนเข้าสถาบันจะมีพระพุทธรูป ล้อมรอบด้วยบรรยากาศที่มีภูเขา สวยงาม ร่มรื่น และสถานที่กว้างขวาง และนี่คือศาลาการเปรียญ กว้างมากค่ะ แล้วก็สะอาดด้วย ถัดมาก็จะเป็นที่สถานที่เรียนครูสมาธิ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 126 และนี่คือพี่เลี้ยงของเราค่ะ ก่อตั้งโดยพระอาจารย์หลวงพ่อ วิยังสลินทโล และเช้าๆอย่างนี้ก็จะมีพี่เลี้ยงมาคอยจัดเตรียม และนี่คือการปฏิบัติทุกๆเช้าก่อนเข้าเรียนค่ะ
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า ข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้า จะมีเมตตาต่อกัน ข้อที่สอง ข้าพเจ้า จะมีความสามัคคีกัน ข้อที่สาม
และนี่คือพี่เลี้ยงจัดเตรียมอาหาร และวันนี้ได้รับความเมตตาจากอาจารย์พัชรีแล้วก็พี่กบด้วย และนี่คือการล้างผลไม้ให้สะอาด แล้วก็ผักก็ต้องล้างให้สะอาดด้วย เพื่อนำมาปรุงอาหาร ผลไม้ก็จะสด ผักก็จะสด อาหารเมนูวันนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวาน พร้อมกับปลาทอดกรอบๆ อร่อยมากค่ะแล้วก็ยังมีขนมจีนด้วย ซึ่งวัตถุดิบได้คัดสรรอย่างดี และนี่คือขนุนที่รุ่นพี่ได้นำมาฝากให้รุ่นน้องได้ทาน นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีเมนูขนมหวานด้วย วันนี้ก็จะเป็นทับทิมกรอบนะคะ แล้วก็ใส่ขนมด้วยค่ะ อร่อยมาก และอาหารก็มีจำนวนเยอะเพียงพอ
ค่ะพี่น้อย
ทุกคนได้ทานอิ่ม
อร่อยทานให้อิ่มนะคะ อร่อยไหมคะ อบอุ่นอบอุ่น
มาชมผลงานค่ะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ทุกจาน แสดงว่าอร่อยจริงค่ะ และนี่คือหน้าตาเจ้าภาพที่เลี้ยงอาหารวันนี้
อืมอร่อยค่ะ หวาน
มาชมบรรยากาศของการเรียนครูสมาธิกันค่ะ
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
และจะมีการนั่งสมาธิบางท่านก็จะมีเก้าอี้ให้ และบางท่านก็จะนั่งกับพื้น แต่เราก็จะมี ที่รองให้นั่งนะคะ
ตั้งแต่มาเรียนครูสมาธิเป็นไงคะ
ดีค่ะทำอะไรก็คล่องไปหมด ผลบุญส่ง
คล่อง ผลบุญพลังจากพระอาจารย์ช่วย
ค่ะ
คล่องไปทุกอย่าง
ผล คล่องทุกอย่างมีแต่คนช่วยเหลือไปไหนไม่ต้องออกปากใครเลยเขาก็ มาช่วยเหลือเราเอง
อันนี้พี่เขาพูดจริงนะคะ เนี่ยไม่ได้แต่งภาพ
ค่ะพูดจริงค่ะไม่ได้เติมแต่งเลย
เอาแบบเพียวๆเลยนะคะ
และตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วครูสมาธิรุ่นที่ 51 ประโยชน์มากมาย มาเรียนครูสมาธิกันค่ะ ฟรีค่าสมัครมีอาหารพร้อมค่ะ